สวัสดีชาว Slamdunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับ PLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับรายการ Super League นะครับก็คือเป็นลีกของทางประเทศเขาแหละเออก็เหมือนพวกพรีเมียร์ลีกอะไรทำนองนี้นะครับอันนี้ก็เป็นรายการจัดลีกเนาะอ่าซึ่งดูบรรยากาศครับโอ้โหตึงเครียดน่าดูครับแล้ว spoil นิดนึงครับฟูจิมะ โหดแน่ครับรอดู
ก่อนจะไปรับชมครับ ผมมีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ GoldOnline นะครับ จุดเด่นของเพจนี้นะครับ วิธีเติมนะครับ ต้องใช้ ไอ ดี Pass ที่ใช้ล็อกอินเข้าเกมของลูกค้าในการเติมนะครับ ราคาถูกกว่าเติมเองในเกม เจ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ ก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันได้นะครับ หากเพื่อนๆสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ
โอเคครับเพื่อนๆใครจะจัมป์บอลได้ไปครับ ฟ้าฟ้าบโอ้โหทีม เอส เค ได้นะครับลูกนี้ ฮานากาตะ มากิหลอกมันหนึ่งครับยังโอ้โหฟูจิมะ steal ได้ดีครับลูกนี้ แล้วจังหวะนี้ถอยแล้ว fade เลยครับโอ้โหแล้วลง เยดโด โอ้โหทีม แอล ที ก็ขึ้นนำไปก่อนนะครับเป็นชื่อย่อเนาะโอ้โหแล้วโล่งๆครับไม่เหลือครับมากิไล่มันแล้วนะครับก็เป็นทีม แอล ที นะครับที่เอาชนะไปสองครั้งแล้วนะครับตอนเนี้ย อืมอันนี้ก็เป็นเกมสามนะครับ ชูอีกแล้วโอ้โหลูกนี้ไกลไปครับลูกบอลไม่ถึงห่วงครับแล้วมากิขยับมาแล้วจังหวะนี้ ยังดึงอยู่ครับฮานากาตะยังไม่รีบโอ้โหทัศยะโล่งๆออกไม่ลงนะครับ ฮานากาตะบิดตัวมาหนึ่งทีหมุนตัวแล้ว fadeaway ลูกนี้ก็ไม่ลงครับแต่ยังเก็บได้ครับ ฮานากาตะอีกครั้งไหมไม่ครับยังครับยังครับแล้วเล่นให้มากิแล้วถอยอันตีเลยครับแล้วเรียบร้อยครับสามต่อสี่ครับ เอส เค เป็นฝ่ายขึ้นนำมาแล้วนะครับตอนนี้เกมยังไม่จบครับเหลืออีกสามนาทีครับเวลายังเหลืออีกเยอะมากครับแล้วถอยมาโอ้โหแล้วลูกนี้ศอกสวยมากครับแล้วโล่งๆเลยครับเออสำหรับซากุระงิร่างสองนะโล่งๆเลยนะครับ assist โดยฟูจิมะนะครับลูกนี้ก็โอ้โหแล้วก็โล่งๆนะครับ มากิได้ขึ้นโล่งๆสองลูกแล้วนะครับตอนนี้ ฟูจิมะมาครับถอยฟลเฟดตาม step เดิมครับแล้วไม่เหลือครับโอ้โห ลงครับแถมกันรบกวนด้วยเนาะเมื่อกี้สุดยอดจริงๆครับ โอ้โห ใครที่กำลังเล่นฟูจิมะอยู่นะครับไม่ต้องผิดหวังเลยนะครับทุกคนมันโหดไม่แพ้เซนโดหรือว่าไม่แพ้ตัวอื่นเลยนะครับซึ่งบางคนเขาก็คิดนะครับบางคนที่เพิ่งปั้นฟูจิมะอย่างเงี้ยบอกเฮ้ยมันมันเก่งหรือเปล่าตัวนี้บอกได้คำเดียวครับว่ามันเก่งนะครับแล้วก็ยังมีคนนิยมใช้ในการแข่งต่างๆนะครับเพื่อนๆไม่ผิดหวังที่อัพมันนะครับ โอเคครับแล้วจังหวะนี้ซากุระงิหลอกมาหนึ่งแล้วชูเลยครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับ สกุลังิก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถชูตกลางได้นะครับเพื่อนๆอ่ามันไม่ได้มีดีแค่บล็อกหรือว่า rebound นะครับในร่าง advance นะฮะ โอ้โหแล้วเทสึยะครับไม่ลงครับลูกนี้ฮานากาตะ จับมาแล้วเทสึยะคืนที่มากิก่อนให้กัปตันทีมเล่นดีกว่าแล้วหมุนตัวมาให้ยังหวะนี้ยังไงขึ้นมาจังหวะนี้จะเอาไหมโอ้โหยังไม่เอาโอ้โหโดนบล็อกจนได้เลยครับแล้วสกุลงิมาที่ฟูจิมะหลอกส่งครับสวยครับแล้วลูกนี้ยังไงถอยแล้ว fade หลอกเว้ย fade หลอกแล้วจังหวะนี้เข้าไป fade หลอกอีกทีนึงครับโอ้โห โอ้ย fade หลอกแล้วลูกนี้โล่งๆว่ะ โอ้โหเราไม่เหลือครับจนได้ครับสิบสองต่อแปดแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้โอ้โห ก็ห่างมาสี่แต้มนะครับตอนนี้โอ้โหแล้วโดนตบจากด้านหลังครับมากิ โอ้โหแล้วโล่งๆครับลูกนี้ลงไหมไม่เหลือครับห่างมาสองแล้ว ตามมาติดๆนะครับเกมยังเหลืออีกสองนาทีครับซึ่งเยอะมากๆอยู่ครับโอ้โหหลอกส่งมาอีกแล้วนะครับซึ่งฟูจิมะมันก็หยุดยากนะ โอ้โหเล่นอย่างนี้ครับฟูจิมะหมุนตัวแล้วแสงสีเขียวครับชูดเลยครับลูกนี้ไม่เหลือครับดุจริงๆครับฟูจิมะแล้วนิ่งมากๆครับแต่ละช็อตที่เขายิงสามแต้มนะครับเพื่อนๆโอ้โหสังเกตว่าฟูจิมะทีมนี้นะครับเขาจะเล่นเน้นสามแต้มเลยนะครับ อืมแล้วหลอกส่งซะส่วนใหญ่ครับแล้วลูกนี้ยังไงครับ rebound ได้ครับ เอาส่งไปผิดนะครับลูกนี้แล้วฟูจิมะได้โอกาสหลอกส่งมาที่เอาสกุลงิ สกุลงิโอ้โหลงอีกครับห่างมาหกแต้มครับเมื่อกี้จ่ายติดกอและนะครับเพื่อนๆโอ้โห เอาจ่ายติดกอแรกอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้ครับแล้วโอ้โหหลอกมาหนึ่งแล้วสกุลงิลงลงไม่เหลือแล้วครับโอ้โห สิบแปดต่อสิบแล้วครับเพื่อนๆตอนนี้ เกมเริ่มมันขึ้นเรื่อยๆเมื่อตัดบอลได้นะครับเอาละฮะตะโล่งๆครับก็ต้องลองเลยครับก็ตามมาครับ ห่างมาหกแต้มก็ถือว่ายังไม่ห่างมากนะครับต้อง ก็บีบหัวใจทั้งคู่โอ้โหสกรีนลูกนี้หนักแน่นมากครับก็และนะครับก็มี skill screen นะครับที่ค่อนข้างที่จะแน่นปึกไม่แพ้กับอะไรวะคาคุตะเลยนะครับเพื่อนๆผมรอนะตัวนี้กอและแน่นอนครับ ไม่ควรพลาดนะสายซีเซนเตอร์สายซีอ่ะ โอ้โหแล้วลูกนี้เล่นจนหมดเวลาเลยแย่เลยครับ turnover ไปครับ โอเคมากิมาเริ่มต้นใหม่ครับโอ้ยฮานากาตะสวยครับลูกนี้ได้ ulti ครับเราไม่เหลือครับไล่มาแล้วครับตอนนี้ สี่แต้มเท่านั้นครับเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีก็นะฮะก็ยังมีเวลาอยู่โอ้โหแล้วสามแต้มเลยฟูจิมะ โอ้โหดับฝันเลยครับลูกนี้ ก็คือลูกเนี้ยก็คือแบบเฮกันทั้งสตูเลยนะครับเพื่อนๆ อ๋อชูลูกนี้ครับ โอ้โห ulti กอแรกนะครับก็คือ rebound นะครับ เอ้ย ลูกนี้เทสึยะมามากิลองหนึ่งที ลงหรอกแต่แม่งแต่แม่งได้ไงวะเมื่อกี้ <laughs> เฉยเลย อุ้ยโดนบล็อกเต็มๆครับฟูจิมะร้องไห้เลยลูกนี้ ฟูจิมะบอกไม่เป็นไรกูชุดลงเยอะแล้วโอ้โหแล้วโดนบล็อกคืนนะครับ ฮานากาตะเทสึยะโล่งๆแต่ไม่โล่งแล้วครับแล้ว ulti เลยครับโอ้ยพุ่ง เรียบร้อยครับ เกมนี้ก็ เฮ้ยห่างสามแต้มนะครับเพื่อนๆตอนนี้ก็บีบหัวใจทั้งคู่เลยครับ โอ้โหแต่ไม่น่าทันเลยฮะไม่มีตัวไหนที่ชูสามแต้มได้นะครับสำหรับทีม เอส เค เหลืออีกสิบวิเท่านั้นครับถอยฟูจิมะอันโอ้โหโดนบล็อกครับ มากิ ยังมีเวลาเล่นโอ้โหน่าจะจบแล้วนะครับผม รู้ผลเลยครับ เกมจบแล้วนะครับเป็นฝ่าย แอล ที ที่เอาชนะทีม เอส เค ไปได้อีกครั้งเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับเพื่อนๆเขาก็ชนะไปนะครับอ่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ